สวัสดีครับจ่าเอ็ม เอ็ม ยู ไนน์ นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ สถานที่จัดงานนะครับ สถานที่จัดงานเดินแบบนะครับ ของลุงพลป้าแตนนะครับ ครับสถานที่เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมงานนะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมงานแล้ว สวยงามมากนะครับ วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ นี่ครับพระธาตุ พระธาตุเชิงชุม
ผ้าสวยมากครับ
เดินอ้อมอ้อมอย่าเข้าไปข้างในเดี๋ยวนะข้างใน
ยากหรอ ครับแล้วก็จะไปเดิน
สถานที่เตรียมจัดแล้วครับตรงนี้น่าเป็นที่เดินแบบนะครับ จุดนี้ เป็นจุดเดินแบบนะครับ แคสวอล์ก แคสวอล์กพร้อมนะครับ แคสวอล์กพร้อม ตรงนี้เป็นจุดเดินนะครับ แคสวอล์กพร้อมนะครับ เจ้าหน้าที่ก็กำลังเตรียมงานนะครับผม เอาเก็บบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ
ผ้าคามหนึ่งร้อยปีเยือนวิถี สกลปีที่สองนะครับ